โอ้โห โดนครับผม กัดที่เผลอ ใส่เผลอเลย ใส่ร่วมๆโลเลยครับตัวนี้ ดูดิ กำลังลากเพลินๆ ดูดิครับ นี่ครับผม ใส่มีร่วมๆโลนะครับตัวนี้ กัดเต็มปากเลยกัดกะปอม A นะครับผม อยากจะให้จำนะครับผม ก็สภาพหมายก็อย่างนี้เลยครับผมเป็น คลองหลอดนะครับข้างทางรถไฟนะครับผม หลังฝนตกนะครับผม มาแต้มแรกนะครับ หลังฝนตกดีเสมอโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผม ไปสุดยอดครับ โดน โดนครับ อือหือ อื้อหือ ชะโดนะครับผม ไซส์ประมาณสองโลนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า ไซส์ไซส์ไม่ถึงสองโลโลกว่า นี่นะครับผม
น้ำตึงเลย เหรอ
อุ๊ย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 แรงดีจัง
กระทานนี่ปะ
บอปล่อยเลย นี่ครับ เต็มปากเพดานบนนะครับผมไม่ทะลุเลย กับกะปอมบิ๊กบีนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นงานชะโดโดยตรงนะครับผมวันนี้ช่วงเย็นนะครับ หลังฝนตกมาตื้อชะโดตอนเย็นกันนะครับผม โอเคผ่านครับผมได้หนึ่งแต้มชะโด ไปสุดยอดครับผม